แต่กลัไดูไงกลุ่มล้วก็มีเขาเยอเหมนกัว่าถ่ายอะไรหมยนะถ่ายอาร์มไม่ถ่ายเลยสิถ่ายอาร์มไต้องซูมก็ใหญ่นะลงน้ำเป็นบัานตะก้อตะอตกอว้ไปเ่งนวันนั้นนจี้ด้นแลบเลยเนี่ย เี่เลี้ยงเรียมเลี้นว่าเลี้ยงเรียมเลยีีนีว่าเดี๋ยวเขาจะ้าไม่ไปแน่เพื่นอะโอ้ยงอเลยปวดท้องเป็นเม็ดจ็บไหี่ไม่หาซื้อยาให้กิน่ะดีแบบเริ่มขับเข้าไปดีนะด้วยติดแก๊สติดเลยไม่ไหวถ่ายนะอะไรอยู่ะเ็น้องไม่มีใครถ่ายกูเลยอะ ไปแล้วว่ะคนละตายน้องหายาได้็